สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามเวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่เก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นกรังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับทางด้านฤทธิ์ไกรรบเฟียสปทุมพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นกล้าศึกสอสลาชีพ พบกับทางด้านเพชรกิติดรแก้วนนทบุรี หรือเพชรกิติ เฟียสปทุมเดิมนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ และคู่ที่สามคู่เอกของรายการนี้ก็จะเป็นซันเดย์บูมเด็กเซียนพบกับทางด้านเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่ง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยเพชรเมืองไทยใหญ่เชยซีฟู้ดพบกับทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นกรังปีน้อยมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่าพิกัด ส่วนฤทธิ์ไกรรบนี่มาหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า กล้าศึกมา หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนนายเพชรกิตินะครับมา หนึ่งร้อยสี่จุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ โอ้ใครเพชรปทุมเนี่ย มาขาดทั้งสองคนเลยนะครับ คู่ที่สามซันเดย์บุมเด็กเซียนมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรเจ้าพระยามาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ขาดไปปอนด์หนึ่งโอ้ขาดไปเยอะเลย เพชรเมืองไทยมา หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนดามนะครับเสียเปรียบรูปร่างตัวเล็กกว่า เทียบกว่าแต่ว่าได้หนาวันนี้มาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับมาหนึ่งร้อยหกปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไหลพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับนำมาเป็นข้อมูลนำมาเปรียบเทียบในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนใช้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคง ทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้น ทางด้าน กลางปีน้อยเรทเปิดมาเป็นต่ออยู่ที่ สามสิบสองจะไหลไปห้าสิบสามแล้วนะครับกลางปีน้อยเป็นต่อ กล้าศึกเป็นต่อเพชรกิติในราคาสิบเก้า ซันเดย์ ใหม่ๆเป็นต่อ ห้าสี่ เดี๋ยวนี้เหลือแค่เสมอซันเดย์นะครับ แล้วก็เพชรเมืองไทยเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นี่เป็น ราคาเรทวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นกลางปีน้อย ตัวนี้เข่าแหลมแทงเจ็บนะครับแต่ว่าช้านิดหนึ่ง จากหนองกีบุรีรัมย์ครับซ้อมอยู่ค่ายพีเค ส่วนฤทธิ์ไกรรบนี่หนักแรง ฟอร์มสด เรทเปิดมาค่อนข้างแพง ต้นต้นนี้เบียดแน่นะครับ กลางปีน้อยจะชนะก็คือลุ้นเข่าในปลายๆ รอให้ราคาเบียดค่อยเข้านะครับผมชอบไปที่กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่สองกล้าศึกสอสละชีพตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งเดินฉับเดินที ส่วนเพชรกิตินี่ถอยตั้งรับฝีมือดีหลากหลายรวดเร็ว เรทเปิดมากล้าศึกเป็นต่อสิบเก้า คู่นี้น่าลงทุนรองนะครับรองแล้วมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมาก เพราะว่ามวยเข่าเจอมวยฝีมือเนี่ยยังไงฝีมือต้องไปก่อนแน่นอน เรทเปิดมาเป็นรองรองไว้นะครับพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนเอาแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์นะครับผมชอบไปที่เพชรกิติเฟียสปทุมนะครับเพชรกิติดรแก้วนนทบุรี คู่เอกของรายการวันนี้ซันเดย์บุมเด็กเซียนพบกับเพชรเจ้าพระยาสจเปียกุไทย หรือเจ้าน็อตใหม่ศิษย์กำนันเหน่งนะครับ คู่นี้ซันเดย์เนี่ยเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่ากระดูกดีฟอร์มสดร่างกายดีนะครับช่วงหลังเนี่ย ชนะมาตลอด ส่วนเพชรเจ้าพระยาเนี่ยได้เปรียบรูปร่าง ได้เปรียบความสดหนักแรง คู่นี้ใกล้เคียงกัน ผมแนะให้ลองไปที่เพชรเจ้าพระยานะครับได้สูงได้ใหญ่ หนักแรงมีลุ้นตลอดลุ้นนับนอกได้ด้วย ไม่นับไม่นอกค่อยขยายออกตัวบังทุนเอานะครับพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยบังเอา และปิดท้ายรายการเพชรเมืองไทยใหญ่เจซีฟู้ดวันนี้ จะแพ้ดามเกียรติวิสุทธิ์น่าลงทุนรองครับสำหรับดาม สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกชอบไปที่กลางปีน้อย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ นักชกจากหนองกี่น่าจะเบียดผ่านท้ายๆลุ้นเข่าในปลายๆนะครับคู่ที่สองรองไปที่เพชรกิติ ดรแก้วนันนนทบุรี ฝีมือดีหลากหลายรวดเร็วลองแล้วราคาพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนเอา คู่ที่สามคือรายการวันนี้รองไปที่เพชรเจ้าพระยาสจเปียกุไทยหนักแรงได้เปรียบรูปร่าง ลุ้นน้ำนอกได้ด้วย มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อก็บังเอานะครับและปิดท้ายรายการด้วยดามเขตวิสุทธิ์วันนี้น่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ